สวัสดีค่ะทุกคนมาดูนะคะ เราเหลือองุ่นอยู่นิดนึงนะคะ เราก็จะมาเก็บองุ่นนะคะ ที่บ้านแม่นะคะ บ้านแม่แฟนนะคะ องุ่นจะหมดแล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ หวานชื่นใจ อืมหวานหวานอมเปรี้ยว รอบสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราจะพาไปดู ต้นแอปเปิล แอปเปิลก็ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ ไม่ได้มาดูนานเลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว ฟินมากเลยค่ะ แอปเปิลสีแดงๆ พันธุ์นี้อร่อยมากเลยนะคะ เขาจะออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ เราจะเก็บแอปเปิลเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆมาดูเลย นี่ ดูเลยนะจ้า ลูกนี่จะเป็นใหญ่คัก เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ ว้าว แอปเปิลจากสวนนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ดูใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกนี้นะคะ ใหญ่เหมือนกัน เบิ่งดูบ่แอปเปิลหน่วยนี้มันเป็นจั่งใดนี่หึ เก็บเบิ่งก่อนนะโอ้ สุดยอด แซ่บคักเด้อจ้ะ อืม หน่วยใหญ่ดี เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้น แหมเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ ฟังทางนี้ดกคัก เก็บไป ปีนี้เก็บไปหลายรอบแล้วเด้อจ้ะ มันก็ยังเหลืออยู่ ใหญ่คักจ้ะเพื่อนๆ เก็บบักแอปเปิล นี่ โอ้ ฟินมากเลยจ้า เห็นบ่ หน่วยใหญ่ หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะ พันธุ์นี้แซ่บเด้อจ้ะบักแอปเปิล เก็บมาใส่ตะกร้าไว้ อืม อืม หน่วยนี้ก็สุกแล้ว ใหญ่แล้ว สุกแล้ว อืม อืม เห็นบ่จ้ะ แอปเปิล อืม เห็นบ่จ้ะ หน่วยนี้ก็ใหญ่คัก แดงจึ้งครึ่งอยู่ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักกะ มันก็สิมี ฮอยตำหนิหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังเด้อจ้ะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ แมลงมาเทาะมาแทะ เพราะว่ามันเป็นของแบบว่า ปลอดสารนะจ๊ะ นี่ อุ้ย อีกหน่วยใหญ่คือกันจ้ะ โอ้ย ใหญ่คัก อืม เก็บใส่ตะกร้าไว้เลยนะจ๊ะ